รถรถรถ
มันเข้ากันดิแต่มันหนา มันสองชั้นสามชั้นหายใจไม่ออก
นาเกลือเก็บ
นาเกลือพัทยานาเกลือนี่ใช่ไหม
ใช่ครับพัทยานาเกลือไป สายที่สองไปทางโลไม่ขีดเก็บ ไล่มาถึงหมดหมดทางด้านนี้เลยชัยพรวิทย์โลไม่ขีดชัยพรวิถีพรประภานิมิตเขาน้อยซอยวัดธรรมเขาอุ่น สายที่สามก็จะออกชายหาดจอมเทียนเอ้ยชายหาดพัทยา วิ่งไล่ออกขึ้นออกไปเนี่ย พระสายสามเอ่อทัพยาเทพประสิทธิ์วัดบุญจอมเทียนอะไรตรงนี้ฮะเก็บ
อันนี้